ไงเธอ ใช่เธอนั่นแหละ พร้อมกับ challenge ใหม่ของเราหรือยัง เราได้ทำ episode นี้ให้น่าสนใจมากขึ้น อย่าหนีไปไหนดู challenge ฮาของเราก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะ ไปดูกันเลย รายการโปรดของเอมมี่คือ Animal Planet แต่คริสน่าดันอยากจะดูปรากฏการณ์ลาวากำลังปะทุนะสิ เฮ้ย นี่นาย เดี๋ยวนะอยู่ๆจะเปลี่ยนช่องได้ไง โอ้โอสงครามแย่งรีโมทได้เริ่มขึ้นแล้ว เอาวันนี้นะ เฮ้ย คริส อ๋อ ฉันรู้แล้ว เอานี่ไปซะ ฮะ อะไรอะ พื้นเป็นลาวาไงจ๊ะ bye bye อะไรนะ โอ้โอเค พื้นเป็น ลาวา คริส ขึ้นไปบนเคาน์เตอร์เร็วเข้า นี่ได้ป๊อปคอร์นมากินด้วยอ่ะ มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ นี่คริส โฟกัสหน่อยสิฮะ อะไรนะคริส นายเป็นนักดับเพลิงเนี่ยนะ เอมมี่กำลังออกกำลังกายอยู่ เร็วเข้าสาวๆ นั่นคริสทำอะไรอ่ะ อ๋อ รู้แล้วจะมาดูทีวีอีกแล้วตามเคยสินะ แต่เอมมี่คงไม่ยอมให้ดูรายการโปรดง่ายๆหรอก นี่เธอขาเธอบังจอฉันอะ เอมมี่ อะไรยะ <laughs> จงมองเข้าไป จงมองเข้า เย้ยฉันรู้แล้ว นี่เอมมี่รับนะ ฮะ เย้ยสวยแล้ว เร็วเข้าเอมมี่ก่อนที่เธอจะสุกเป็นเอมมี่ทอดซะก่อนอะโซฟามีคนจองแล้วนะจ๊ะ คิดเร็วเข้าสิ ฮะเก้าอี้ไง เธอนี่เจ๋งสุดๆเลยเอมมี่เอ้ย เย้ยฉีขาเอ้ยน่ากลัวจัง ตานายแล้วกัน เอ้ารับ เย้ยความ <laughs> สมน้ำหน้า อ่าฮะฉันรอด วันนี้เราจะมาออกกำลังกายและผลที่เราได้รับคือการได้สลายไขมัน ใช่ ฉันได้กลิ่นไขมันที่กำลังละลาย ไงพวกชอบ show off คิดว่าแน่ละสิ นี่เธอดูใครเจ๋งกว่ากันน่ะ <laughs> เฮ้ยเบื่อพวกชอบขี้อวดจริงๆเลยอะ โอเควันนี้พอแค่นี้นะ รู้แล้ว นี่คริส นายน่ะทำแบบนี้ได้ไหมอะไร เธอคิดว่าฉันทำไม่ได้เหรอ งั้นดูฉันให้ดีๆ แหมดูเหมือนว่าเราจะได้ดูโชว์เด็ดๆซะแล้ว โอ้ ให้ทำก็ทำได้นี่คริสแหมเก่งจริงๆนะเนี่ย นายทำได้อะนี่รางวัลนะ ราตรีสวัสดิ์ ฮะเดี๋ยวพวกเธอจำไว้แน่ๆนะถ้าไม่อยากโดนลาวาจนสุกอะฝันดีพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะคริส ในเช้าวันรุ่งขึ้น เย้ยนี่นายโหนบานี่ทั้งคืนเลยเหรอเจ๋งจริงๆอะผมกลับบ้านได้ยังอะเอ้าไปสิเขาให้กลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ขอบคุณครับโค้ช เฮ้ยมันน่ามากได้เวลากินของว่างแล้ว มีอะไรให้กินบ้างนะอาจจะกินมายองเนสคู่กับซอสมายองเนสแล้วก็แก้มด้วยมายองเนสอีกทีก็ได้นะเอาจริงดิคริสเอาออกไปเลยนะเฮ้ยแหวะเห็นแล้วสยองอะ Buffalo chicken วูพิซซ่าสวัสดีค่ะขอสั่งพิซซ่าหน้าไก่อบซอสค่ะ เหมือนจะมีใครอยากกินด้วยนะเอมมี่ นี่นายโทษทีของฉันยะ ดิ้งดัง จะทำยังไงต่อล่ะคริส พิซซ่าของฉันมาแล้วนี่เอมมี่พื้นเป็นลาวาระวัง <laughs> ฮะ ขึ้นไปข้างบนรั้วเร็วไอ้คริสจะไปไหนของมันนะแต่ฉันไม่ยอมหรอกต้องเอาพิซซ่าของเราคืนมาให้ได้ สวัสดีครับใช่พิซซ่าของผมเองขอบคุณนะ หอมว้าวยังกับขุมสมบัติแน่ในขณะนั้นเองเร็วเข้าสไปเดอร์วูแมนเย้ยด่านเนี้ยไม่เหมาะสำหรับคนกลัวความสูงนะเฮ้ยเกือบถึงแล้วเอมมี่ จะกินแล้วนะ ไง กลับไปกินมายองเนสซะไป คำแรกอร่อยสุดๆไปเลย ไงเอมี่เอมี่ นี่มานี่สิไงพวกเธอชิมมะคือเรื่องมันยาวอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ นี่เธอรู้มะวันนี้สนุกมากๆเลยเคลลี่จูลี่ฉันเตรียมของอร่อยมาให้ด้วยนะ กลับมาเร็วๆนะไง ไง เฮ้อวันนี้ทำตัวดีผิดปกติหรือว่าจะวางแผนอะไรเอาไว้เฮ้ยไม่น่าล่ะรู้แล้วแต่คริสแอบทำอะไร แต่ก็ดีนะที่เธอยังมีเค้กอยู่ด้วยอ่ะ นี่พวกเธอสาวๆนี่สาวๆตอนนั้นฉันก็แบบว่า ช่วยด้วย อะไรอ่ะ หยุดหยุดพื้นเป็นลาวาอย่าเข้ามานะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้จะไปช่วยเอมมี่เพื่อเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเค้กได้ยังไงอ่ะอันเนี้ยฉันว่าน่าจะ work นะ นี่เอมมี่รับ โอเคคิดไม่ถึงว่าจะต้องเล่นสเก็ตบอร์ด แต่ก็โอเคไหลไปเลยนะ นี่เอาเค้กมาด้วยใช่เค้กไงอ๋อใช่เกือบลืมเลย เย้ยทรงตัวไม่ค่อยอยู่เลยเราเย้ย แล้วไงต่อนั่นสิ โอ้เชือกรองเท้าเชือกรองเท้าไง เชือกรองเท้าเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะนี่ผูกเข้าด้วยกันแบบนี้ เราจะได้เชือกยาวๆเส้นหนึ่งแล้วไง เอมมี่รับนะ โอ้ได้แล้ว สาวๆกำลังดึงเอมมี่กลับเข้าฝั่งที่ปลอดภัย ไปแล้วนะ ทรงตัวดีๆนะเอมมี่เอา ไม่ไปอ่ะนี่เธอช่วยฉันดึงหน่อยสิ อ๋อได้ ดึง เย้ยอุ๊ย เธอเละไม่เป็นเค้กไปแล้ว เค้กมันก็ยังอร่อยอยู่นะชิมสิ จริงด้วยอ่ะ <laughs> เพิ่งกลับมาจากเซเว่นซื้ออะไรมาบ้างหรอ น่าอร่อยจังเลยจะกินแล้วนะ นี่คริสฉันเพิ่งคิดได้ว่าลืมซื้อน้ำมานะสิเดี๋ยวฉันมาแต่ห้ามนายกินก่อนเข้าใจไหมโถอะไรเนี่ยเฮ้ยไปนานจังเลยอะกินฉันสิคริสฉันรู้ว่านายน้ำลายไหลอยู่ เฮ้ยก็ได้ โถเอมมี่ไม่น่าปล่อยให้คริสไว้ตามลำพังเลยอะ อร่อยชะมัดเลยอะคริสฉันไปแค่แป๊บเดียวนายกินก่อนซะแล้วเหรอ โทษทีแต่มันเรียกชื่อฉันนี่นา โอเค เอานี่ไปเลยคริส เธออย่าเอาขนมไปอะ โธ่แบบนี้ฉันก็อดตายกันพอดีนะสิ โธ่หิวจะแย่อยู่แล้วอะ นั่นไงคริสผูกเชือกไว้รอบๆโดรน แล้วก็เกี่ยวด้วยตะขอเย้ เตรียมนำเครื่องขึ้นแล้ว ว้าวเจ๋งฝุดๆเราได้บินมาสู่เป้าหมายแล้วนิ่งๆเอาไว้แล้ว yes อยากให้เอมมี่มาเห็นจังเลยอะ และทีละชิ้นทีละชิ้นใช่ขอแค่ต้องมีสมาธิจดจ่อที่ขนมนี่จะกินหมดนี่เลยเหรอเดี๋ยวก็ปวดท้องหรอก ไม่เป็นไรหรอกนะขอบใจนะ แล้วก็ได้เวลาทำงานแล้วเรา ยำนุ่ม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  ไปกินข้าวข้างนอกดีกว่า ล็อกประตูก่อน นี่เอมมี่ พื้นเป็นลาวานะจ๊ะ โอ้ไม่นะ เอมมี่เร็วเข้า อยู่ในนั้นไปก่อนแล้วกัน โอ้โอ้ ไม่นะ บริษัทย้ายบ้านเหรอ ฮะ ใครก็ได้ช่วยด้วย เสียงอะไรอ่ะ คงไม่มีอะไรมั้ง โอ้แย่แล้วละแบบเนี้ย เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ เอมมี่ หวังว่าทุกคนจะชอบ challenge ในวันนี้นะ เราจะกลับมาพบกับทุกคนด้วย episode ใหม่ในวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากเรา แล้วเจอกัน โอเค แล้วก็ระวังนะ เพราะว่าพื้นเป็นลาวายังไงล่ะ